สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับ Sabai Style Thana ค่ะ วันนี้เอาเมนูขนมคุกกี้นะคะมาฝากทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Sabai Style Thana ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาเตรียมเรื่องของทำแป้งก่อนนะคะ ตรงนี้ไข่แดงนะคะ เฉพาะไข่แดงนะคะ สองฟองค่ะ เอาลงไปตีให้เขาแตกตัวก่อนนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลวานิลาค่ะ นี่จะเป็นผงพุดดิ้งนะคะ เปิดเครื่องเบอร์ต่ำนะคะ เพราะว่าตอนเราใส่อะไรไปเขาจะได้ไม่ฟุ้งกระจายนะคะ เกลือนิดนึงค่ะ ตามด้วยเนยค่ะ ตรงนี้ควรจะเป็น เอ่อ ที่ไม่แข็งตัวนะคะ ชนิดนิ่มแล้ว แล้วก็ควรวางไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ ทยอยใส่ไปค่ะ เรายังคงใช้เครื่องเบอร์ต่ำอยู่นะคะ เราค่อยไปเร่งปรับเครื่องเบอร์แรงตอน เอ่อ เราใส่แป้งเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ตามด้วยแป้งค่ะ ตรงนี้แป้งสาลีอเนกประสงค์ทั่วไปนะคะ สำหรับทำขนมปังนะคะ ค่อยๆทยอยใส่ไปนะคะ พอเราใส่ครบแล้วเดี๋ยวเราจะปิดฝาตัวเครื่องนะคะ แล้วก็ ปรับเครื่องเบอร์แรงนะคะ เพื่อที่จะเร่งความเร็ว
จะเกลี่ยลงมานิดนึงนะคะ
เพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้าไปในตัวแป้งนะคะ เขาจะได้เนียนแล้วก็ เนื้อแป้งก็จะได้
จากนั้นเราจะปิด
เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ
เครื่องนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราปั่นไปเรื่อยๆนะคะ พอแป้งเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราจะ นำออกมาใช้พลาสติกคลุมนะคะ แล้วก็พักไว้ในตู้เย็นอย่างต่ำหนึ่งชั่วโมงค่ะ นี่นะคะ หนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้ว เนื้อแป้งก็จะแข็งนิดนึงค่ะ แต่ไม่เป็นไร เรื่องปกติอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มานวดๆให้เขานิ่มตัวนิดนึงค่ะ
ถ้าแป้ง
ก้อนใหญ่ไปสามารถแบ่งครึ่งแล้วก็นวดได้นะคะ จะได้ง่ายนิดนึงค่ะ จากนั้นเราใช้แป้งนะคะ แป้งนวล โรย รองพื้นนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้แผ่นรองรีดของเราติดกับตัวแป้งนะคะ จะได้ง่ายขึ้นในการรีดนะคะ แป้งตัวนี้ก็จะเป็นแป้งตัวเดียวกันที่เราใช้ทำตัว คุกกี้นะคะ จากนั้นเราจะใช้พลาสติกนะคะ ใช้พลาสติกรองนะคะ รองรีดตรงนี้ จะง่ายมากนะคะ รื่นด้วย แป้งจะไม่ติดไม้รีดนะคะ เราพยายามรีดให้เขาบางนิดนึงนะคะ ก็ไม่ถือว่าบางมากค่ะ นี่ค่ะ อีกนิดนึง ไล่จากด้านในออกมาด้านนอกนะคะ เศษๆมันตรงนี้เราจะไม่ทิ้งนะคะ จากนั้นเรามา กดพิมพ์กันเลยค่ะ ใช้พิมพ์เรานะคะ ไปแตะกับแป้งนวลนิดนึงค่ะ เพื่อที่ ขนมนะคะ จะได้ไม่ติดในตัวพิมพ์ จะได้แกะง่ายค่ะ เวลา เอาออกจากพิมพ์นะคะ นี่ค่ะ เศษๆมันตรงนี้เดี๋ยวเรามานวดๆรวมกันแล้วก็บดอีกทีนึงนะคะ ใครมีมีดปลายแหลมก็ใช้มีดปลายแหลมนะคะ ใครไม่มีก็หาอะไรก็ได้ค่ะที่ ปลายเขาแหลมหรือบางนิดนึงนะคะ เพื่อจะได้ แกะตัวแป้งนะคะจากแผ่นรองรีดเพื่อจะนำไปอบต่อนะคะ เสร็จวันนี้ค่ะเราจะเก็บรวมกันแล้วก็มันนวดอีกทีนะคะ ให้เขาเข้ากันเรามารีด แล้วก็จะปั๊มพิมพ์ไปอีกทีนึงค่ะ เราจะไม่ทิ้งจะทำจนหมดนะคะ นี่ค่ะ เราจะใช้กระดาษไขนะคะ หรือว่ากระดาษอบนะคะ วางก่อนแล้วก็เอา ขนมเราไปวางนะคะ เพื่อเตรียมเข้าอบนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราจะอบอยู่ที่ไฟหนึ่งร้อยหกสิบประมาณสิบนาทีนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะพักไว้ให้เขาเย็นนะคะ คือต้องให้เย็นสนิทนะคะ มิงั้นทำไส้ไม่ได้ ไส้ช็อกโกแลตเราจะละลายนะคะ นี่ค่ะ เราพักไว้นะคะ ตัวนี้ค่ะ รอจะใส่ไส้นะคะ ก็ที่เราอบไว้นะคะ รอให้เขาเย็นตัวสนิทค่ะ สูตรขนมคุกกี้ต่างๆนะคะ จะทยอยลงไว้ให้นะคะ ยังไงก็ กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นตัวนี้จะเป็นขนมโปรดมาก เด็กๆชอบเหมือนกันนะคะ ตัวหนึ่งเลย เป็นคุกกี้วานิลาค่ะ ตัวนี้ยังไม่เสร็จนะคะ ต้องพักให้เขาเย็นเหมือนกันนะคะ ขั้นตอนการทำเดี๋ยวก็ดูบนคลิปนะคะ ตัวนี้ ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นไส้นะคะ เราจะใช้ช็อกโกแลตชนิดแข็งนะคะ โดยใส่ชามนะคะ วางบนภาชนะที่ใส่น้ำร้อนนะคะ เพื่อละลาย จากนั้นก็จะเป็นช็อกโกแลตชนิดเหลวค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นตัว ช็อกโกแลตนะคะ ที่ผสมกับตัวถั่ว เราจะใช้สามตัวรวมกันนะคะ ใครจะใช้เฉพาะช็อกโกแลตหรือว่า เอ่อหรือจะใช้แค่ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบ เพราะสูตรนี้เราดัดแปลงนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตที่เป็นถั่วนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็จะคนๆให้เขาละลายนะคะ ตรงนี้แนะนำนะคะว่าช็อกโกแลตอย่าไป ใส่หม้อแล้วตั้งไฟโดยตรงนะคะ เพราะว่าเขาจะขม เราจะใช้แค่ไอน้ำ แต่แค่ใครจะเข้าไมโครเวฟก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัดค่ะ จากนั้นก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นเม็ดอัลมอนด์นะคะ เราจะใช้เม็ดอัลมอนด์แทน ถั่ว เพราะเป็นคนไม่ชอบ ถั่วบดอะค่ะ ก็จะใช้เป็นเม็ดอัลมอนด์แทน ตรงนี้เราจะเอาช็อกโกแลตใส่เพื่อที่จะทำไส้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนิดนึงค่ะ หรือใครจะใช้เป็น ถั่วชนิดอื่นก็ได้นะคะ ที่ชอบค่ะ ชอบรสไหน ชอบอะไรก็ใส่ตรงนั้นนะคะ ไส้ เนี่ยค่ะ แผ่นคุกกี้เราก็ เย็นสนิทแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา ทำไส้กันเลยค่ะ จะใช้กระดาษไขนะคะ วางบนถาดนะคะ เอ่อ เพื่อที่จะง่ายในการ แกะนะคะ เพราะว่าถ้าช็อกโกแลต เขาเย็นตัวและแข็งตัวแล้วก็จะแกะออกง่ายนะคะ ถ้าเราวางบนตรงโดย เออบนถาดเลยนะคะ ตรงเนี้ย ช็อกโกแลตจะแกะค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าเขาจะติดกับถาด นี่ค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้เราต้องวางให้เขาเซ็ตตัวนะคะ เย็นสนิทเช่นกันนะคะ ให้ตัวช็อกโกแลตเขา เอ่อ แข็งตัวนะคะ ถึงจะเก็บ ใส่ กล่องหรือว่าจัดเสิร์ฟได้ ไม่งั้นถ้าแฉะๆอยู่อย่างเงี้ย เขาจะติดมือและเลอะเทอะไปหมดนะคะ ค่อยๆป้ายค่ะ เราทำไส้เสร็จแล้วนี่ยังไม่เสร็จขั้นตอนนะคะ เดี๋ยวมาดูการแต่ง หน้าคุกกี้กันค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เราจะมาเริ่มการแต่งหน้าคุกกี้แล้วนะคะ พอดีที่บีบ ครีมนะคะของเรามันหัวเล็กเกินไปแล้วก็ พอบีบช็อกโกแลตออกบีบไม่ได้นะคะเพราะว่าบางครั้งช็อกโกแลตเราละลายไม่หมดเขาเป็นเม็ดเล็กๆอะค่ะ ไปอุดตรง ปลายก็เลยต้องใช้เป็นพลาสติกเราก็ตัดปลายเล็กๆแทน จากนั้นเราก็ใช้ถั่วเม็ดอัลมอนด์นะคะ นี่ค่ะ ใครชอบแบบไหนก็แต่งตามที่ชอบนะคะ ตรงนี้เราแต่งหน้าคุกกี้เราเสร็จเรายังจะจัดเสิร์ฟยังไม่ได้นะคะต้องรอให้เขาแข็งตัวคือช็อกโกแลตเขาเซ็ตตัวแล้วแข็งตัวนะคะ เราค่อยจัดเสิร์ฟกันอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวยังไงขอทำให้เสร็จเดี๋ยวเรามาดูตอนช็อกโกแลตเขาเซ็ตตัวได้ที่แล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะตัวเนี้ยเขาเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะแข็งตัวแล้วแล้วเราจะมาเก็บใส่ กระปุกกันนะคะ จัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ
So, ein bisschen
ขนมคุกกี้นะคะสูตรนี้ทำง่ายค่ะ จะทำเป็นของฝากหรือว่าทำเป็น ของขวัญปีใหม่อย่างเงี้ยหรือเทศกาลต่างๆก็สามารถทำได้นะคะทำได้ง่ายด้วยไม่ยุ่ง ยาก
Ich lasse Dose nicht zu, ne? Ich lasse so, ne?
ไม่ต้อง ซื้อด้วยนะคะ นี่ค่ะหรือใครอยากจะทำขาย ก็สามารถทำได้นะคะ
Jede Menge Kaffees ne?
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อะไรยังไง
Was denn?
Kaffees
และใครชอบคลิปของสบายสไตล์ธนาฝากกดแชร์ต่อๆแล้วก็กดไลค์
In
แล้วก็ขอฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะยังไงเจอกันคลิปหน้าค่ะ
Backen. Noch ein paar Plätzchen, weil ich habe keine mehr
ขอบพระคุณ นะคะสวัสดีค่ะ
Butter. Butter, ich habe nichts mehr. Kann, kann ich auch von dir nehmen?
Hm?
Kann ich Butter von dir nehmen?
Ich frage mal die Mama, was die für Butter übrig hat.
Oh, ich bin schon noch ein bisschen und frag nochmal.
Boah, sind die gut.
ฮะ
Sind gut.